อ่าโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ นี่วันนี้ผมก็จะมารีวิวเนี่ยครับ นี่ Texture Pack แสงเงาครับ ก็มีทั้งแสงทั้งเงาอ่าโอเค ตามชื่อ โอเคครับ ก็หรือที่เรียกว่า shader ครับอ่า shader shader อ่า shader นั่นการ์ตูนนี่ว่าโอเคครับ นี่ก็จะมีแสงเงาครับ นี่เงาแล้วก็มีต้นไม้ขยับด้วยครับ นี่ ใบไม้ขยับเห็นไหมเห็นไหม อ่าเนี่ยครับใบไม้ขยับด้วยแล้วก็มีเงาครับ นี่แบบใต้ต้นไม้ต้นนี้ครับ แต่อาจจะ lag หน่อยครับ <laughs> อ่าแต่เครื่องผมก็ไม่ lag นะเออลื่นๆครับอ่าแต่บาง shader นี่ lag มากเลย อันนี้ก็ลื่นๆนะครับ นี่อุตส่าห์เปิด fancy graphic แล้วนะ แต่ถ้า water อะไรอะ่ะ มันก็ยังลื่นๆนะ แต่ดูเหมือน frame rate ตกนิดนึงเนาะใช่ปะเหมือนกระตุกอ่าแล้วก็มีแสงเยอะไปหน่อยครับ นี่ แสงเยอะครับ นี่แล้วดวงอาทิตย์ดูครับ สวยงามมาก โอเคครับ ก็มีเงาครับ อาจจะ lag หน่อยครับ ใครเครื่องไม่แรงก็ทำใจหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปดูต้นไม้ต้นนั้นดู เนี่ยตรงซ้ายเนี่ยแสงเยอะมากเลยครับ โอเค นี่ต้นไม้ใบขยับครับ ดูไอ้ยะใบขยับ ต้นหญ้าใบก็ขยับหูลมแรงครับ ลมแรงครับ ต้นขาดครึ่ง อือหือนี่อ่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะสอนลงนะครับ ก็วิธีลงนะครับ ก็ให้โหลด Texture Pack นี้มาก่อนนะครับ ไม่ต้องแตกไฟล์อะไรทั้งนั้นนะครับ นี่ พอโหลดมาปั๊บก็ให้เข้า Block Launcher ครับ เดี๋ยวลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเค แล้วก็กดประแจครับ ประแจ กด Launcher Option อ่า โอเค แล้วก็กดเปิดเนี่ยครับ กดเปิดตรงนี้ อ่า กดเข้าไปครับ อ่า ตอนแรกจะยังไม่มีนี้ใช่ไหมอ่า กด select ครับ อ่า แล้วก็หาแฟ้มที่เราโหลดมาเนี่ยครับ <coughs> เนี่ยครับ จะชื่อนี้ครับ GLSL Shader Para นะครับ Paracetamol โอเค กดไปครับ นี่ก็จะได้แบบนี้ครับ โอเค กด back ครับ กด back กด back อ่า แค่นี้ครับ แต่ต้องใช้กับ Block Launcher เท่านั้นนะครับ อ่า โอเค ก็เข้าไปก็ได้แล้วครับ แค่นี้เอง โอเคครับ ก็อุตส่าห์ลดแสงสุดแล้วเนี่ย อือหือ ก็เอาไปใช้ในเซิร์ฟได้ครับ ไม่ถือว่าโกงอะไรทางนั้น อาจจะเป็นตัวช่วยในการอ่า พี วี พี ก็ได้อย่างเซิร์ฟเนี้ย อ่า ก็มันจะมี พี วี พี Texture Pack พี วี พี อะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ อ่า แบบ Texture Pack ลื่นๆอะไรแบบนี้ครับ โอเค ผมจะไม่ login ดีกว่า ผมไม่ login โอ้โห มืดตื้อๆ โอเค ยังไม่ได้ login <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย